อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูยุ้ยอีกแล้วค่ะ เด็กๆ คะ ช่วงนี้เด็กๆ อาจจะต้องเรียนออนไลน์ไปอีกนานเลย เด็กๆ คงเหงามากแน่ๆ และเด็กๆ ต้องใช้เวลาหยุดอยู่บ้านอีกนานเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมสนุกๆ เด็กๆ จะได้ไม่เหงาค่ะ เด็กๆ สงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้ครูยุ้ยใส่ชุดแบบนี้ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์แบบนี้อีกด้วยค่ะ คุณครูยุ้ยยังไม่บอกนะคะ ว่าวันนี้ครูยุ้ยจะพาเด็กๆมาทำอะไร ให้เด็กๆคิดไว้ในใจก่อน แล้วเดี๋ยวคุณครูยุ้ยจะกลับมาเฉลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ จากที่คุณครูยุ้ยกล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ว่าทำไมครูยุ้ยถึงใส่ผ้ากันเปื้อน ใส่แมส เพราะครูยุ้ยทำงานบ้านนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูยุ้ยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กิจกรรมรู้โลกรู้ชีวิต ช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะครูยุ้ยมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ฉันชอบทำงานบ้าน สวัสดีนกฮูก เพื่อนๆชอบมาบ้านของนกฮูก เพราะว่าบ้านของนกฮูกสะอาดกว่าใครๆ เธอทำอะไรอยู่หรอ อ๋อ ฉันกำลังกวาดบ้านอยู่จ้า ฉันชอบเช็ดโต๊ะ โต๊ะหน้าบ้านของฉันสะอาดน่านั่ง ฉันใช้ผ้าเช็ดโต๊ะนะ โอ้โห โต๊ะสะอาดวาววับจังเลย ฉันชอบทำกับข้าว ในครัวของฉันมีเครื่องใช้มากมาย วันนี้นกกับไก่ก็มาช่วยฉันทำกับข้าวด้วยนะ อาหารของฉันเสร็จแล้วเพื่อนๆ ว้าว อาหารของเธอน่าอร่อยจังเลย พอฉันทำกับข้าวเสร็จ ทานอาหารเสร็จ ฉันก็ล้างจานทำความสะอาดด้วยนะ พอล้างจานเสร็จ ฉันก็เช็ดจานให้แห้ง จัดเรียงให้เรียบร้อย อือหือ จานชามสะอาดน่าใช้จัง ฉันชอบซักผ้า ใช้ผงซักฟอก ล้างน้ำออก ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย อาฮา เสื้อผ้าหอมสะอาดน่าใส่ เวลาตากผ้าก็สะบัดผ้าหน่อยนะจ๊ะ ผ้าจะได้ไม่ยับนะ ได้เวลาพับผ้าที่แห้งแล้ว ฉันชอบพับผ้า เสื้อผ้าของฉันหอมละมุนมากๆจ้า อู้หู ตู้เสื้อผ้าดูเรียบร้อยจังเลย เวลาเราหยิบใส่จะได้หาง่ายมากขึ้น ฉันชอบจัดตู้หนังสือ อืม จัดเรียงเป็นระเบียบน่าอ่านจัง วันนี้เพื่อนๆมาอ่านหนังสือที่บ้านของฉันด้วยนะ ฉันชอบกวาดบ้าน ถูบ้าน พอบ้านของฉันสะอาด บ้านของฉันก็จะน่าอยู่มากเลย ฉันชอบกวาดใบไม้ นี่ไง สนามหญ้าสะอาดตาจังเลย วันนี้เพื่อนๆก็มาวิ่งเล่นที่สนามหญ้าของฉันด้วยนะ ฉันชอบรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ต้องการน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหม ดอกไม้บานเต็มสวนเลย มีกลิ่นหอมสวยงามมากๆเลย ฉันชอบทำงานบ้าน ลันลาลันลันลา ลันลันลา บ้านของฉันน่าอยู่จังเลย
จบไปแล้วนะคะนิทานของคุณครูสนุกใช่ไหมคะ และในนิทานกล่าวถึงอะไรคะ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ การทำงานบ้าน ใช่แล้วค่ะ และในนิทานนกฮูกทำงานบ้านอะไรบ้างคะเด็กๆ กวาดบ้าน มีอะไรอีกนะคะ ถูบ้าน ใช่แล้วค่ะ ยังมีอีกนะคะ ล้างจาน ซักผ้า ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ทำอะไรอีกนะคะ เช็ดโต๊ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ยังมีอีกนะ จัดหนังสือ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ นกฮูกยังทำสิ่งต่างๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วมีใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านกันบ้างไหมคะ ไหนยกมือให้คุณครูยุ้ยดูหน่อยค่ะ โอ้โห ยกมือกันหลายคนเลย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านอะไรบ้างคะ ไหนขอดูหน่อย อ๋อ พับผ้า มีอีกใช่ไหม ทำอะไรอีกนะเด็กๆ ตากผ้า เก่งมากเลยค่ะ ทำอะไรอีกนะ ไหนดูสิ กรอกน้ำใส่ตู้เย็น สุดยอดมากๆเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ เก่งมากๆเลย แล้วเด็กๆใช้เวลาช่วงใดในการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านคะ หลังเลิกเรียน เก่งมาก ตอนไหนอีกนะ วันหยุด สุดยอดมากๆเลยค่ะ เด็กๆของคุณครูใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์สุดๆเลย และเวลาที่เราทำงานบ้าน เราควรแต่งกายอย่างไรคะ ใส่ผ้ากันเปื้อน ป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าของเราเลอะเทอะในระหว่างที่เราทำความสะอาดใช่ไหมคะเด็กๆ ใส่แมสป้องกันฝุ่นละออง เวลาที่เราปัดฝุ่นใช่ไหมคะ เราจะได้ไม่จาม แล้วก็ไม่เกิดโรคภูมิแพ้ต่างๆด้วย เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องทำงานบ้านกัน การทำความสะอาดบ้านนั้นทำให้บ้านของเราสะอาดและน่าอยู่นะคะ และยังช่วยลดการเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆจากฝุ่นละอองได้อีกด้วยค่ะ เราควรปัดกวาดเช็ดถูบ้านของเราเป็นประจำนะคะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะคะครูยุ้ยอยากทราบว่าเด็กๆรู้จักการทำงานบ้านจริงหรือเปล่าครูยุ้ยมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมร่วมกันเลยค่ะ
เกมนี้มีชื่อว่า ฉันรู้ ฉันทำได้ ให้เด็กๆเลือกภาพที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เด็กๆเลือกภาพที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เรามาดูข้อแรกกันค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพใดแต่งกายเหมาะสมกับการทำงานบ้าน เด็กๆสังเกตภาพให้ดีนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูยุ้ยคิดว่าเด็กๆทราบคำตอบแล้ว คำตอบคือ ภาพที่หนึ่งค่ะ คนใส่ผ้ากันเปื้อนเพื่อป้องกันเสื้อผ้าเลอะเทอะจากการทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ มาดูข้อถัดไปนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าภาพใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ล้างจานคะ เด็กๆสังเกตภาพให้ดีๆนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทราบคำตอบแล้วแน่ๆเลย คำตอบคือ ภาพที่สองค่ะ ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจาน ใช้ทำความสะอาดจานนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกใช่ไหมคะ มาดูข้อถัดไปนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดสนามหญ้าคะ เด็กๆสังเกตภาพให้ดีๆนะคะว่าคือภาพใด ทราบคำตอบแล้วใช่ไหมคะ คำตอบคือ ภาพที่หนึ่งค่ะ ไม้กวาดทางมะพร้าว ใช้กวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นไม้นั่นเองค่ะ มาดูข้อถัดไปเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดโต๊ะคะ สังเกตภาพก่อนนะคะ ว่าเราควรใช้อุปกรณ์ใด เด็กๆทราบคำตอบแล้วใช่ไหมเอ่ย คำตอบคือ ภาพที่หนึ่งค่ะ ผ้าใช้เช็ดโต๊ะทำความสะอาดโต๊ะให้สะอาดค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลย มาดูข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดพื้นคะ เด็กๆสังเกตภาพให้ดีๆนะ ว่าเราควรใช้อุปกรณ์ใด เด็กๆรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ คำตอบคือ ภาพที่สองค่ะ ไม้ม็อบใช้ถูทำความสะอาดพื้นให้สะอาดนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งสุดๆไปเลย
เอาละค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้จากนิทานและการเล่นเกมไปแล้ว เด็กๆรู้จักการทำงานบ้านแล้วใช่ไหมคะครูยุ้ยก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้ การใช้เวลาว่างของเด็กๆให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าที่สุดค่ะ
วันนี้ครูยุ้ยมีแบบฝึกหัดพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส สาม มาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบห้า นะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพ ที่แสดงถึงความรับผิดชอบหลังจากใช้อุปกรณ์เสร็จ ฟังอีกครั้งนะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพ ที่แสดงถึงความรับผิดชอบหลังจากใช้อุปกรณ์เสร็จ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะเด็กๆ หลังจากเราทำงานบ้านเสร็จแล้ว หรือทำกิจกรรมต่างๆ เราควรรักษาความสะอาดร่างกายค่ะ ล้างมือ อาบน้ำ เพื่อให้เด็กๆห่างไกลจากโรคโควิดค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย